กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮามาแห่งหนึ่งวันนะครับ วันนี้เฮามานะมงหน้าสวนบะนาวนะครับ เขตบ้านสันปูเลยอำเภอแม่สายนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันดูวันนี้จะหมานหรือบ่หมานครับผม มาเอามาลุ้นกันครับผม
หมานมันหมาน
โอ้มันปลาน้องห้องป่าปี้ถ้าจะให้ดีมาตึงปี้ตึงน้องนะไอ้เนอ
ป่างามๆเนาะ
แน่ สวยงามไหมจ๊ะ
ปลาขาวปักป้อม
ป่าป๊อกปั๊ม
โอ้โห โดด <laughs> ปลาสไตล์กะฮะ
ปลาสไตปลากระจกปลาซิวครบสูตรเลย3ตัว3อย่าง
แถมหอย
แถมปอมีหอยแฮมแกน
ปล่อยแฮะ
หอยเซอรี่ นั่นไง ตะลุ่มแค่2ตัวแต่ตั้งบนนี้กับมันตีดเขาเหรอ 1 2
ไปติดบนเลย
เจ้า3รวมแล้วมีกี่ตัว
5 ตัว
5ตัว5ตัวทำไมเหลือ4ตัวมันหายไปไหนตัวหนึ่ง
ตัวน้อยกะ ตัวน้อยก็รอดเนาะ
ปลาซิว3ครับปลาขาวป๊อก1ครับ อ้าวลุ่นกันไปต่อครับ นั่นแน่
นี่ ปลาสลัด
ปลาสลาก ปลาสลากกับปลากระจก ยางละโต มานี่เลย เข้าจะหลายเลยนะเดี๋ยว
ตัวน้อยเนาะ
เจ้าปลาซิวมันหลอดเจ้า เอาไหมเอาไหม
เนี่ย
มาเป็นหมูเหลือกี่ตัวเฮีย
ไปเขย่ามานี่
เนี่ยโอ้ยโดดไปไหนมานี่ นี่
โอ้โห
นั่นนี่ ปลาซิวปลาซิวปลาซิว เป็นหมูครับมาเป็นหมูครับพี่น้องครับ
เป็น ถุงน้อยเนาะ
<laughs> นี่นี่ ใส่เอาไปแอปใส่เอาไปแอปใส่นี่
เขาจัดนักเหลือน้อยเดียว
เป็นเรื่องธรรมชาติ
โอ้โห
โอ้มาเป็นหมู จะเหลือกี่ตัวเจ๊ะ
เขย่าได้แล้วแหละ
<laughs>
ปลาจอมเนาะ
ใส่แปลงประจอมเจ้า ไซส์นี้ เราเอามาแปลงประจอม นี่ได้เหรอลูกปลากดมันเนอ
ปรากฏน้อย
เจ้า นี่
ขำแหละ
เจ้า
ปรากฏน้อย
สวยงาม ลูกปลากดลูกปลากด
ทอดกรอบล้ำน่ะ
เจ้าเอาทอดกรอบๆอร่อย
ปลาจบ
ปลากระจกปลากระจกปลากระจกตัวเดียว
ตัวใหญ่เนาะ
เจ้า <laughs> ปลาซิวน้อยเอาก็นี่
เอาไว้ก่อนเอาก่อน
หลอดหลอดหลอดไปจนมันเลย
โอ้หลอดไปเห็นหมดแล้ว เหลือตัวเดียว
<laughs>
ตักจ้าได้หรือได้แหละ
เห็นมันตัวน้อยไง
มันออกจำน้ำอะเนาะ
มันลอดได้มันลอดตาได้ โอ้โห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 ดูซิมันจะเหลือกี่ตัว
โอ้ โหหลอด <laughs> ตะกี้เห็นเขาจะนักอ่ะ เขย่าว่าผมได้แหละ
<laughs>
เขย่าให้หายแซบหมดหรอกฮะ
กระล่างมันตัวน้อยมันหลอดตา
ประจอมเนาะ
ใส่แป้งประจอมใส่ขี้ใส่ขี้บีบหัวบีบหัวคุกเกลือคุกเกลือแป้งประจอม นั่นเนี่ยนั่นในป่ายังป่ายังป่าป่าสลากดินแห้งแหกกันเนอ
นั่นไงนั่นไง ตัวใหญ่เหรอ
มานี่เลยเจ้าปลาสลาก <laughs> วางลงไปต่อครับรุ่นกันต่อครับผม แรงนี้เขาอยู่มีกับข้าวก็ครับ เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยก็ว่าอย่างดินขยงขยง ป่าสลากแหมแล้วครับป่าสลาก ใส่ใหญ่อีเอาไป แป่งปลาเกลือเนาะ
สลักขาว
สลากขาวเจ้าหลังหนาดีขนาด นั่นไงนั่นไงวิ่งดีเต้นเนาะแล้วก็เข้าตัวเดียวนะ
กำโตกำโต
<laughs> มาเป็นมูกับป่ะเฮ้ย อันเดียวมันแรงนี่มีอย่างกินนะครับ
อืม
ตัวน้อยแต่น้อยว่ะ จะเหลือกี่ตัวแค่นี้
ลูกปลาสร้อยอ่ะ
ได้อยู่ครับปลาซิวน้อยครับ น้ำรูวาบแล้วครับ
กระจกสองตัว
มาครับตัวสองตัว ทำไมไม่มาเป็นหมู่หมู่น้อง
ปลาเสียมตัวน้อยเนาะ
เจ้า
ถ้าปลาขาวป๊อกแค่น้อยตัวใหญ่ใหญ่
ว้ายมันเข้าแล้วครับพี่น้องครับ มันหมดเวลาป่าแล้วครับผมจะค่ำแล้วครับพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปสรุปผลป่ากันเลยครับผม
มืดไปติ๊กๆแล้วเนาะ
มืดไปติ๊กๆละป่า เก็บเข้าเก็บขัวปีกบานไปยากับเข้าแรงนี่สดใสจะได้แอปป่า
กุ้มกินก่อนนั่น
กุ้มอยู่กุ้มอยู่
ว่ากินอยู่ก้าฮะ
ปออยู่เจ้าปออยู่เจ้า
ฮ่าฮ่า
ไปขึ้นไปสรุปผลป่าตังบน
ดีกว่าไม่ได้
มาครับพี่น้องครับได้เวลาสรุปผลปลาท้ายคลิปของเราในวันนี้แล้ว นี่คือผลปลาของเรา
น้อยกว่าตะว่าเนี่ยวันนี้
<laughs> จะไปว่ากึ่งกิโลเติมเดือนนี้สัก3 ขีดตั้งก้าตึงมดตึงมูนี่นะ ให้ได้อยู่สัก3 ขีดครับพี่น้องเอาไปแอปได้อยู่
ว่าเมื่อวานน้อยวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานแหละ
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้น้อยก็กินตามน้อยเขา